อาจก๊กขสจ้าดีทุนนันมตุนนันจมตุนนันจมตสนันเลสัซนมโฟูกับข่อยเจบีดีเล้นันเองวัาเดียวปะนันเองน้มันี่เขากรมาเรียกั่นเพีงของของใครกุลามกูลามของไงกูลามนันเองซึ่งตอนนี้กำลังคิดที่ังขึ้นกระแสตอนนี้ตอนนี้วิวอยู่ที่้าเอเตาเขาไม่ตอนนี้ยูที่สองแสนวิวนั่นเอง ตัวน,นี้เดือนวิว2แสนวิวเลยโอ้โหทัวร์ไม่แห้งเนาะเพลงนี้ทัวร์ไม่แห้งเลยยังเพลงกวนยังว่ามีแต่6,000,000 10,000,000วิว6,000,000วิวแต่เพลงนี้โอ้โหฟังฟังว่ะเพลงนี้กระเพลงนี้ว่าซีเรียสสันเต้ด้วยเนือแต่กระโบมีเวลานอนด้วยมือนี่เอามาถือโอกาสดีแอคกซันเลยเนาะเพลงคือว่าใจหน่องมีแต่เขาในเพยงหองโดยคอฟฟี่อาซา กุลามแล้วก็อย่างเท่งอบอก S B Y เท่งบอกเท่งเท่ง S B Y อ่ะก็หโม่หายเป็นการซอบวลาเขาจะเขาเหลี่ยมกันเลยนั่นเองก็เริ่มสองขัมไปโอเคโอเคเพลงสตาส์ุซานาะ <c oughs> ใจหนอกมีแต่เขา่า

ทช่ที่ใช่่่คือพพอเซพแน่นอนแจ้งคือว่าพี่ดาวอยากฟังต่อเ็กแซบบแมนนอะคือซกแมคนคุ้นๆนลยหดไปด่วนย ซชื่อจ <|so|>> ังไดว่าเนี่คนก็เป็นรุ่นเกอยเชื่อใจไวา i เราไม่เสกเลยเก่งไปเลยเซิร์ฟเออเซิร์ฟไปเทปดูดีคือข้นเบอร์ข้นมาข้นเบิร์เนื้อข้นเนื้อไิ่แมน เด็โอเคมามเฮ้ยอีกซ์แเอฟเฟคตัวเก่าเสียงตัวเก่าโอเคนะก็ะตไประดกันสำหรับการเรียกสั่นเพียงของกูลําซื้อเพียงมายังไมาียเพียงไดน้องมีแต่สขาเทนั้นเอง ตัวน,นี้กัอยู่ที่สองแซนอิว่เนาะแอดมาหอดกัรอตอนที่ห้าตรงคอมเมนต์นั่นเองเนาะด้วยร่วมในนี่ทัวโอเคเลยอ่ามีแนวิตีไลาเหลืองเลยอ่ามาเริเ่มเรียงทั้งอิทคือคือภาพยังคือเก่าเนาะนี่จากเอ็มบีไแล้วเนะาะมีสังน้องนั่งการจองกับทัวโอเคแต่ว่ามาตัวนี้เอ็บีตัวนี้ทัวโบคอโบอดไดใสอันนะ่ะเอฟเฟกต์ แสงสีบริสุทธสีลายเนาะแต่ว่าบ้างสดมื่อโพดบ้างสดแดงโปดตีงามนี่เนาะบอลน,นี่มันผ่ามันก็เลยบางงามอั่นเดียเนาะแล้วอื่นโปตีเนาะนั่งอืเอ็มบีตัวงามใส่ไหนนอก็เป็นหลุนเอือยอ่าชื่อจะน่าเออสมบัติเนาะซีสมบัติเดี๋ยวาเดี๋ยวเขื่นให้ปับ๊บอ่า กะถือว่าดูร่วงถือว่าตีทูฟังง่ายนอนกะเป็นเพลงคิดอีกเพลงหนึ่งที่ตั้งแน่นอนกะทะลุไลค์แสนวิวอยู่นอนถือว่ามันสิไปเรามาถาเบิ่งกันว่าสิไปหอดจักวิวนะนอนกัจบไปแลยเซฟหรับกการเรียนการตีส้มคอมเนนอมเนต์นอนกับไพทีเมืองพวกเฮาแลเ่เห็นพวกเฮาคอมเมนต์เนี่ยน,นไม่มีกับยาดามากันเลยอันนี้เป็นความคิดความเห็นส่วนตัวนอกจาเพลงมันกับ ม้วนเนาะมันก็นจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆ,ๆ,ๆ,ๆให้ตีนัน่นเองนี้ก็เทาก็ตีคอมเมนต์ตีส้มเพื่อให้ป,ป้าปงอะไรเนี่ยนะการ์บุ้งยังร้ายเมื่อไหร่เอาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันที่รษะวันศีรษะวา่าเข้าศเร็ดอีกครกันโต้แยนะ้งเนาะแต่จะลืมกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์แล้วก็จะลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อหมอนผ้าลิปแจ้งเตือนใหม่ๆจากพวกเฮาเนาะเอาละ่ะไปละบ๊ายบาย អីហូដាហេនងវេប